โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมงปริเย่ทีมรองบวยจะเปิดบ้านเจอกับล็องอันดับเจ็ดมงปริเย่สิบห้าแต้มจากการชนะสี่เสมอสามแพ้สิบสองเกมล่าสุดบุกชนะตูลูสไป สองหนึ่ง นะครับช่องหลุยส์กาเซกุนซือครับยังไม่มีนิโคล่ามักซิโมวิชที่ยังเจ็บนะครับแกนหลักก็เบเซียโอเมราบิชคุมเกมรับตรงกลางรับบี้อินเซกูล่านะครับนารุก็ชยีสวานีเยมีสุเลมานอัลทามารีหน้าเป้าวาบีคาสลีตัวเก่านะครับเจอกับล็องสามสิบแต้มจากการชนะแปดเสมอหกแพ้ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะองเช่ หนึ่งศูนย์ นะครับวิลเลียมสติลกุนซือครับมีมาลังซาคุมเกมรับตรงกลางอาเดียนโทมัสสันฟอริยองสต็อกก้าเนลเอลอาลาอุยนะครับกองหน้าก็เอ็นบาร่าเอ็นโซล่านะครับกองหน้าตัวเก่งเจอกันนัดแรกลองเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองลองบุกมาเป็นต่อคือทุกอย่างลองดูดีกว่าจริงครับแต่ว่ามงต์เปลลิเย่นี่เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับคือเอาง่ายๆชนะมาสองเกมติดนี่ไปไปมามากำลังใจมาดีลุ้นหนีตกชั้นนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแม่แล้วก็กำลังคึกด้วยครับลองเองก็ใช่ว่าจะชัวร์เวลาเล่นเยือนนะครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจมงปริเย่ด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้ครับมีโอกาสจะยันอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์มงเปลิเย่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย